ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีเสียง voice demo ของ Rose เลย วันนี้จะเสนอ voice demo ของ Rose ซึ่งทำไว้ก็คือ ivr spot โฆษณา infographic เชิญฟังได้เลยค่ะ Demo ก็คือสาธิตนะคะ หรือของตัวอย่าง มาจากคำว่า demonstration ซึ่ง voice demo ก็คือเสียงตัวอย่างนั่นเองค่ะ เวลาที่เราขายเสียงหรือต้องอัดเสียงงานประเภทต่างๆ เนี่ย เราต้องมี voice demo ให้ลูกค้าเราฟังว่าเสียงเราเนี่ยประมาณไหน ซึ่งถ้าไม่มีเสียงตัวอย่างหรือไม่มี demo ให้ลูกค้าฟังเนี่ย ลูกค้าจะนึกไม่ออกค่ะ ว่าเสียงเราเนี่ยเหมาะสมกับสินค้านั้นๆหรือเปล่า พอมี demo ให้ลูกค้าฟังแล้วเนี่ย เวลาลูกค้าได้เสียงเราไปเนี่ย เขาก็จะไปประชุมเพื่อตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ตัวอย่างเสียงที่เพื่อนๆกำลังจะได้ยินก็คือ ivr demo นะคะ ivr demo ก็คือ interactive voice response เป็นเสียงระบบตอบรับอัตโนมัติค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินจากการที่โทรไป call center ต่างๆ และนี่คือเสียงของเราเองค่ะ ธนาคารกสิกรไทยสวัสดีค่ะ เลือกภาษาไทยกรุณากด หนึ่ง ทำรายการบัญชีอื่น กด หนึ่ง ชำระบัตรเครดิต กด สอง ขอสำเนาใบแจ้งยอด กด สาม ฟังซ้ำ กด เจ็ด กลับเมนูหลักกดเครื่องหมายดอกจัน ติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้า กด เก้า กรุณารอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่ ขอขอบคุณที่เลือกใช้บริการ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ivr Voice Demo ของเรา เสียงเหมือนกับ call center ที่เพื่อนๆเคยโทรเข้าไปบ้างหรือเปล่า ตัวอย่างเสียงต่อไปคือ infographic ค่ะ เสียงประกอบ infographic ส่วนใหญ่จะเน้นความสดใส เน้นความชัด เน้นความกระตือรือร้น ชวนฟัง เสียงจะเป็นยังไง ลองฟังตัวอย่างเลยค่ะ อี ซี จี Research ร่วมกับ Five for Fin เสนอ อี ซี จี เพื่อนซีเรื่องเงิน ซีรีส์การเงินส่วนบุคคล ตอนกาแฟ สิบ ล้าน คุณกำลังประสบปัญหาไม่มีเงินเหลือเก็บ ใช้เงินเดือนชนเดือนอยู่หรือเปล่า รู้หรือไม่ว่า ปัญหาหลักส่วนใหญ่มาจากเรื่องรายจ่ายเนี่ยแหละ ชีวิตคนทำงานส่วนใหญ่คงหนีไม่พ้นเครื่องดื่มยอดฮิต อย่างกาแฟ หรือชานมไข่มุก ยิ่งช่วงเช้าๆก่อนทำงาน ถ้าได้ดื่มกาแฟสักแก้ว ร่างกายก็พร้อมทำงานขึ้นมาทันที กาแฟจึงกลายมาเป็นรายจ่ายสำคัญจนคาดไม่ถึง และนี่คือผลงานการอัดสปอตโฆษณาของเราค่ะ เป็นโฆษณาท่อน้ำ พี อี เพื่อการเกษตร เชิญรับชมค่ะ บริษัทบาลานซ์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจำกัด ผลิตท่อ พี อี สำหรับใช้ในการเกษตรคุณภาพดีขนาดต่างๆ เพื่อให้เกษตรกรไทยใช้ส่งน้ำไปตามเรือกสวนไร่นาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่อ พี อี สำหรับใช้ในการเกษตรของบริษัทบาลานซ์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจำกัด ผลิตจากเม็ดพลาสติกที่มีคุณภาพ จึงได้ท่อที่มีความเหนียว ยืดหยุ่นตัวได้สูง ไม่แตกหักง่าย เสร็จงานแล้วก็ม้วนเก็บได้ เหมาะสำหรับนำไปใช้งานเป็นท่อน้ำหยด ท่อน้ำสำหรับติดตั้งสปริงเกิลหรือเป็นท่อน้ำเพื่อใช้กับระบบฉีดฝอยก็ได้ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างเสียง ivr infographic แล้วก็สปอตโฆษณา ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเรื่องราวสนุกๆในตอนต่อไป กดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ก็จะพบเรื่องราวน่าสนุกของเราในทุกตอนค่ะ